สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่เก้า ช่างมาทำโครงเหล็กรับแท้ง เพื่อจะได้เอาน้ำสระขึ้นไปใส่ ทำแท้งสูงหกเมตร สองถัง สี่พัน ลิตรค่ะ สระประมาณสองไร่ ลึกสามแขนแมคโคร จะได้น้ำไว้รดต้นไม้ สระหน้าบ้านค่ะ บ้านสวน ร่มรื่น เงียบสงบ ได้ยินแต่เสียงนก เราคอยตามต่อกันนะคะ